สวัสดีค่ะ AP Tarot by MukMuay นะคะ สวัสดี random นะคะ ในวันพฤหัสนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจทุกคอมเมนต์นะคะ สวัสดีชาวต่างชาติ สวัสดีคนไทยในต่างแดน สวัสดี ประเทศเพื่อนบ้านนะคะสปปลาวนะคะ ทุกคนนะคะ ขอบคุณที่ให้การ support สนับสนุนมาโดยตลอดและสวัสดี และขอบคุณ user ใหม่ๆนะคะ ที่เข้าเพิ่งเข้ามาติดตามนะคะ random วันนี้ก็จะเป็นหัวข้อที่ว่า เป็นพลังงานบวกกันกันบ้างนะคะ เออก็คือวันนี้ก็คืออยู่ในหัวข้อที่ว่า ข้อดีในตัวคุณที่เขาชื่นชอบนะคะสำหรับคนที่มีคนนึกถึงอาจจะเป็นแฟนคุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์หรือ อาจจะเป็นคนที่คุณแอบชอบปลื้มอยู่ หรือคนที่ชอบคุณอยู่นะคะ หรือคนที่มีสถานะไม่มีสถานะก็แล้วแต่ที่เข้ามาดูแล้วมีคนในใจนึกถึงนะคะอ่ะนึกถึงหน้าเขาไว้นะคะ เราก็มาดูกันว่านะคะ ข้อดีในตัวคุณนะคะ เล่นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นอย่าอินอย่าซีเรียสอย่าคิดว่าจะตรง หรือเป็นเหตุการณ์ story เรื่องราวของคุณทุกอณูนะคะอ่ะลองดูนะคะมา ถ้าไหนดีเก็บไปนะคะ ไหนไม่ดีเก็บ วางไว้ที่นี่นะคะ หมอเป็นคนอ่านนะคะอ่ะ ทำสมาธิค่ะวันนี้วันพระนะคะ ขอให้มีความสุข ความสมหวังแล้วก็มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตนะคะ สุขภาพแข็งแรงทุกท่านทุกคนเหมือนเดิมนะคะมา มาดูกันว่า <coughs> โอ้โห ใบแรกก็ Lover เลย oh my god นะคะ คุณต้องมีคนรักอยู่แล้วแน่ๆ คนที่เข้ามาดู random เนี่ย คุณต้องมีคนรัก คนดิว คนคุยอยู่แล้วนะคะ ไม่น่าจะโสดนะคะ โสดก็ต้องไม่สนิทแหละ นะคะโสดโสดมีคนคุย โสดมีคน contact หรือดิวด้วยอยู่ตอนนี้ไหมนะคะ แต่อาจจะมีสถานะหรือไม่มีความชัดเจนหรือว่า ยังไม่ได้ให้ commitment กันก็ได้นะคะ ได้หมดนะ อืม อืม เป็นคนอินดี้ซะแล้วนะคะ เป็นคนโลกส่วนตัวสูงอีกต่างหากนะคะ คนที่คุณดิวด้วยนะคะ ตอนนี้เป็นอาจจะอยู่ใน moment เป็นคนโลกส่วนตัวสูง เป็นคนมี space มีพื้นที่นะคะ อาจจะเป็น introvert ได้ไหมก็ได้นะ หรือจะเป็นคนที่แบบไม่เชิง introvert หรอก แต่เขาจะมี part ความเป็นโลกส่วนตัวของเขาค่อนข้างสูง คุณอาจจะดีลกับราศีเมถุน หรือ ตัวคุณนี่แหละนะคะอ่าเรามาถามว่าสิ่งไหนที่เขาชอบในตัวคุณก็อาจจะเป็นความ เข้าถึงยากนะคะอ่ะนะคะเรามาดูข้อดีในตัวคุณ เขาอาจจะเป็นคนที่ชอบ คนที่เข้าถึงยาก อะไรที่ได้ยากๆไหม คนแปลกๆไหมเออได้นะ ข้อดีในตัวคุณที่เขาชื่นชอบก็คืออาจจะเป็นคนที่เข้าถึงยาก เข้าถึงยาก เดาทางยาก ไม่สามารถ เอ่อไม่สามารถรู้รายละเอียดทุกเรื่องทุกอย่าง คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบ พูดว่าประมาณว่าไม่ได้โพสโซเชียลอะไรที่เป็นเรื่องราวส่วนตัวของตัวเองลงโซเชียลก็ได้นะ เออ คุณอาจจะไม่ชอบให้ใครมา เป็นคนค่อนข้าง private หรือ introvert introvert นั่นเองนะคะ คือแบบว่าไม่ชอบให้ใครมายุ่งวุ่นวายในโลกส่วนตัวหรือเรื่องราวส่วนตัวของคุณมากเกินไปถ้าไม่ได้สนิทอะไรเงี้ย อันนี้คือความที่เขาชอบในตัวคุณนะ แล้วก็เป็นคนที่อะมีความพยายาม อืม สิ่งหนึ่งที่แบบเห็นเด่นชัดมากกว่าการมีโลกส่วนตัวก็จะเป็น ความพยายาม ความต่อสู้ การเอาชนะอุปสรรคปัญหาได้ด้วยตัวเอง การไม่ ไม่ล้มเลิกอะไรง่าย ๆ ต่อให้งานนั้นหรือสิ่งนั้นที่คุณทำเนี่ยในสายตาของเขาเนี่ย มันจะยากแค่ไหน มันจะลำบากแค่ไหน มันจะเหนื่อยแค่ไหน มันจะต้อง มันท้อแค่ไหน มันมีปัญหาเยอะแค่ไหน เขามองเห็นว่าคุณยังทำต่อ คุณยังสู้ต่อ คุณยังไปต่อนะคะ อันนี้คือข้อดีในตัวคุณนะสองใบนี้ก็อาจจะแบบ แทบจะแบบอธิบายได้หมดเลย จะจบแค่สองใบนี้ดีไหม <laughs> ข้อดีในตัวคุณที่เขาชื่นชอบเนาะ โอ้ เห็นไหม High Priestess คุณอาจจะเป็นคนที่ มีจิตสัมผัสหรืออสามารถสื่อได้กับ สิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติ หรือ contact กับจักรวาล นะคะ แล้วแต่ว่าความเชื่อนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนลึกลับ เป็นคนมีเซนส์สัมผัส นะคะ เป็นคนเซนส์แรงได้นะคะ เป็นนักอ่านการ์ดเหมือนหมอนี่ก็ได้นะคะ อืม เป็นคนมีญาณหยั่งรู้อะไรบางอย่างได้พรสวรรค์ตรงนี้ติดตัวมานะคะ แต่กำเนิดแล้วเพิ่งอาจจะรู้ก็ได้ คนที่เข้ามาดูอาจจะรู้หรือไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ เออนี่คือข้อดีที่เขาชื่นชอบในตัวคุณนะคะ มันคือเสน่ห์อย่างหนึ่งที่เขา คือคุณเป็นคนที่แปลก เพราะว่าเป็นคนอื่นเนี่ยเขาก็อาจจะรักความสบายไหมไพ่เจ็ดไม้เนี่ยเป็นไพ่ของการที่ว่า คนอื่นจะรัก รักความสบายแล้วก็คอยจะหาคนคอยจะหาตัวช่วย คอยจะหาคนมา support คอยมาสนับสนุน คอยมาเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับตัวเอง คอยจะไปแบบ เป็นยุคสมัยของการหาคนมา พึ่งพิงอะนะเออเพราะว่ามันค่อนข้างยากลำบาก ใครก็รู้ว่าการเดินคนเดียวเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย การทำอะไรคนเดียวก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่คราวนี้มันก็มีหลากหลายงานนะคะที่สามารถทำคนเดียว โปรเจกต์หลายโปรเจกต์ที่ต้องทำคนเดียว เขาเห็นความมานะบุกบั่นอุตสาหะของคุณนะ อันนี้เป็นอะไรที่แบบว่าเขาแบบโอ้ มันแบบ Amazing มาก มันแบบประทับใจมากนะคะ เออ มันว้าวมากอะไรอย่างเงี้ย อืม คนคนนี้ชอบนะคะ อ่ะ พลังงานของคุณนะ ข้อดีมาดูกันนะคะ ที่เขาชื่นชอบอีก ยิ่งอ่านยิ่งขนลุกนะ อืม คนแขน stand up โอ้โห แถมคุณยังเป็นคนที่มีบุคลิกหน้าตาที่โดดเด่น หรือว่าตรง type ตรงใจ ตรงสเปค ตรงจิตตรงใจแบบมันต้องปักหมุดเลยทีเดียว คือมันตรงไปทุกทุกอย่างนะคะ กับสิ่งที่เขาวาดฝันไว้หรือคนคนที่อาจจะมี type มีสเปค มีอะไรในใจอะเนาะเออ มันเป็นอะไรที่แบบว่า เออทำให้เขารู้สึกว่ามันดีต่อใจเข้าไปอีกนะคะ อืม เป็นไพ่ที่เขาตกหลุมรักคุณโดยที่ทั้งรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ คนที่คุณถามถึงเนี่ย อันนี้คือข้อดีของคุณนะคะ นี่คือข้อดีของคุณ อืม ปลาบปลื้มมากนะปลาบปลื้มมาก คุณอาจจะมีชื่อเสียงโดดเด่นในสายงาน หรือถ้าคุณบอกว่าเป็นคนหน้าตาไม่ดีเท่าไหร่ คุณอาจจะเป็นคนที่มีบุคลิกดีนะคะ บุคลิกเนี่ยไม่จำเป็นไม่เกี่ยวกับหน้าตา บุคลิกก็อาจจะเป็นการเดิน การนั่ง การพูดนะคะ การสนทนา การเสน่ห์ของคนเรานะคะ The Star เนี่ยก็คือเสน่ห์อย่างหนึ่งนะคะ The Star หรือเป็นคนที่ข้อดีของคุณอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าไม่ใช่รูปลักษณ์ภายนอก หรือบุคลิกภาพ ก็จะเป็นการมีความหวัง การไปจุดประกายความหวังให้กับผู้อื่น การไปให้ความไปไปจุดประกายความหวังเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นนะคะ เป็นเป็นคล้ายๆ light worker ก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นนะ อืม แต่ถ้าเกิดอาจะแปลตรงตัวก็คืออย่างความหมายแรก คุณก็หน้าตาหรือรูปร่างบุคลิกลักษณะตรง type ตรงใจเขา แล้วมันทำให้เขารู้สึกว่า นี่คือข้อดี นี่คือสิ่งที่คุณได้มาที่ไม่เหมือนคนอื่น ที่ที่ทำให้เขาแบบเออเตะตาเขาสะดุดใจเขา เป็นสิ่งที่เขาชื่นชอบในตัวคุณอย่างเงี้ยนะคะ อืม เอ่อ จะเปิดต่อดีไหมหรือว่าจะจบแค่นี้สองไม้ คุณเป็นคนที่มองอนาคตไปข้างหน้านะคะ เป็นคนที่เป็นหัวก้าวหน้า เป็นนักวางแผน เป็นที่ปรึกษานะคะ ให้กับคนอื่น เป็นที่พักพิงให้กับคนอื่นนะคะ เป็นคนมีวิสัยทัศน์ มี wisdom นะคะ อันนี้เป็นคนมีความคิดความอ่านที่อาจจะโตกว่าตัวหรือว่าอาจจะเท่ากับวัยคุณนั่นแหละนะคะ แต่เขารู้สึกว่าความคิดหรือคำพูดเขาอาจจะเคยได้ยินความเขาอาจจะเคยเห็นความคิดหรือคำพูดของคุณ แล้วเขารู้สึกโอ้โหมันแบบ เขาไม่เคยเจอใครที่ที่มีความคิดความอ่านที่เป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็พอเห็นความคิดเห็น mindset เห็นเอ่อเลือกเอ่อการวางแผนการ อะไรของคุณเนี่ยนะคะ ที่มันพรั่งพรูออกมา เป็นคนมีไอเดียก็ได้นะคะ ไอเดียมากมายก่ายกองที่คนอื่นอาจจะคาดไม่ถึง แต่คุณแบบกล้าลงมือกล้าลุย กล้าไปข้างหน้ากล้าเริ่มต้นนะคะ กล้าคิดกล้าทำกล้า action ทุกอย่างนะคะ อันนี้คือตัวคุณโอ้ข้อดีเยอะแยะมากมายก่ายกอง โอเค ประมาณนี้นะคะ นี่คือข้อดีของคนที่ได้ random นี้นะคะที่เขาคนนั้นชื่นชอบนะคะ ในตัวคุณวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ เจอกันใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ